สวัสดีค่ะ นางสาวอนุธิดาบุพชาติเลขที่ สี่สิบเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการดูดเสมหะของผู้ป่วยนะคะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีสาย suction ถุงมือ sterile น้ำสะอาด สำลีแอลกอฮอล์ กระบอก suction สายซิลิโคน และเครื่อง suction ค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำการดูดเสมหะคนไข้นะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณท่อเจาะคอของคนไข้ แล้วก็เช็ดที่สายดูดเสมหะนะคะ บริเวณข้อต่อค่ะ ก่อนที่จะทำการดูดเสมหะผู้ป่วย แจ้งผู้ป่วยให้ทราบ จัดท่าผู้ป่วยในท่าศีรษะสูง หรือท่ากึ่งนั่ง เพื่อป้องกันการสำลัก ในกรณีผู้สูงอายุเกรงมีฟัน สามารถใช้ Oral Airway โดยสอดเข้าทางปาก เพื่อนำสายดูดเสมหะเข้าปากได้ง่ายขึ้น หยิบสายดูดเสมหะต่อกับเครื่องนะคะ ปรับความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ สอดสายดูดเสมหะอย่างนุ่มนวลนะคะ ระยะเวลาในการดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า วินาที ถ้ายังมีเสมหะอยู่ก็ดูดซ้ำ เว้นแต่ละครั้งอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที และไม่ควรเกิน สองถึงสาม รอบ เพื่อป้องกันภาวะพร่องออกซิเจน และต้องสังเกตคนไข้ด้วยนะคะว่ามีอาการปากค้ำหน้าค้ำหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้คนไข้หยุดพักก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างสายทำความสะอาดก่อนที่จะดูดเสมหะที่คอค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาดูดเสมหะบริเวณที่คอต่อนะคะ ระยะเวลาในการดูดเสมหะในแต่ละครั้งก็ไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า วินาทีเช่นกันนะคะ ถ้าหากยังมีเสมหะอยู่ก็ควรดูดซ้ำจนหมด เว้นแต่ละครั้งอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเช่นกัน และไม่ควรเกิน สองถึงสาม รอบ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ล้างสายให้สะอาดนะคะ ถอดถุงมือ ทิ้งถังขยะค่ะ หลังจากที่เราดูดเสมหะคนไข้เสร็จแล้ว เราก็จะเช็ดทำความสะอาดบริเวณท่อเจาะคอของคนไข้นะคะ และเช็ดทำความสะอาดบริเวณสายซิลิโคนตรงบริเวณข้อต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะของการดูดเสมหะของคนไข้ค่ะ ขอบคุณค่ะ